ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านที่กำลังติดตามช่องของดีเจต่ายผู้ชายสาย ไอ ที นะครับ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับคนที่ใช้ iPhone นะครับ มาฝากกันนะครับ วันนี้ไม่ได้มานำเสนอคลิปอะไรนะครับ แต่ว่ามีข่าวแล้วดีเจต่ายก็จะต้องนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันนะครับ ข่าวนี้อันตรายไหมนะครับ ก็อันตรายพอสมควรนะครับ เก็บ iPhone ของท่านให้ดีๆนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเนื้อข่าวเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปนี้เลยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
คนร้ายในไทยเริ่มใช้เทคนิคแอบดู PIN แล้วขโมยไอโฟนเพื่อดูดเงินนายแพทย์ประวีณจันทร์จำปาโพสต์เตือนถึงกรณีน้องสาวถูกขโมยโทรศัพท์ไอโฟนจากนั้นโอนเงินออกจากบัญชีต่างๆ พร้อมกับเพิ่มวงเงินบัตรเครดิตเพื่อเบิกเงินสดความเสียหายมูลค่านับล้านบาท โดยคนร้ายจะยึดบัญชี Apple ไอ ดี ทันทีหลังได้โทรศัพท์ไปแนวทางนี้นับตรงกับคดีรูปแบบเดียวกันที่ระบาดในสหรัฐอเมริกาและยุโรป โดยคนร้ายจะอาศัยการแอบดู PIN ของโทรศัพท์ที่เหยื่ออาจจะใส่ระหว่างปลดล็อกเครื่องในโอกาสต่างๆ เนื่องจาก iPhone สามารถเปลี่ยนรหัส Apple ไอ ดี ได้โดยต้องรู้ PIN ของโทรศัพท์และมีโทรศัพท์อยู่กับตัวแนวทางลดความเสี่ยงการโจมตีรูปแบบนี้ทางโฆษกของ Apple เคยระบุว่าสามารถใช้ Touch ไอ ดี หรือ Face ไอ ดี ลดความเสี่ยงคนร้ายแอบมองได้หรืออีกทางหนึ่งคือใช้ฟีเจอร์ Screen Time Lock การเปลี่ยนรหัสผ่าน Apple ไอ ดี อีกชั้นที่มา Facebook สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่นำมาเสนอน่ากลัวพอสมควรเนาะใครที่มีโทรศัพท์ iPhone นะครับก็เก็บให้ดีๆนะครับแล้วก็อย่างที่ในหัวข้อข่าวเขาแนะนำว่าให้เปลี่ยนจาก PIN เป็น Touch ไอ ดี หรือ Screen Time เพื่อล็อกการเปลี่ยนรหัสของ iPhone เลยแล้วกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากดีเจต่ายผู้ชายสาย ไอ ที ไอ ที นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะครับถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับมีข่าวเรานำเสนอทันทีนะครับก็เก็บรักษาผลิตภัณฑ์ Apple ของท่านให้ดีนะครับอย่าปล่อยให้ใครมาขโมยเอาไปได้เพราะว่าตอนนี้ถ้าขโมยไปได้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการแอบดู PIN โดยอาจจะมีแอปบางตัวที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ Apple เลยบอกว่าให้ใช้ Screen Time เพื่อป้องกันไม่ให้เปลี่ยนรหัส ไอ ดี ของ Apple ได้นะครับตรงนี้ก็น่ากลัวน่ากลัวทีเดียวนะครับ iPhone เป็นอย่างนี้แล้ว Android จะเหลืออะไร <laughs> นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมีข่าวอะไรนะครับ ยังไงแล้วจะนำมาแจ้งจะนำมาบอกมาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องราวดีๆที่วันนี้ได้นำมาฝากกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากติดตามช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีด้วยนะคะ อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดที่จะรับเรื่องราวดีๆที่ช่องนี้จะนำเสนอถึงหูทุกๆท่านเลยนะคะ ไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ถ้ามีเวลาจะมานั่งทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ